TikTok Shop มีระบบผ่อนแล้วนะครับทำตามนี้เลยผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ
ร้านค้าสามารถเปิดระบบผ่อนเพื่อให้ลูกค้าผ่อนชำระสินค้าได้แล้วนะครับ มาที่ลิงก์นี้ครับผมก็คือ TikTok Shop ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ลงมาตรงทางนี้ครับ การเงินครับ คลิกเข้าไป เลือกการตั้งค่าการชำระเงินครับปุ๊บ มันก็จะพาเรามาหน้านี้ครับผม การตั้งค่าการชำระเงิน การผ่อนชำระด้วยบัตรเครดิตตรงนี้ครับ ถ้าเรากดเปิดก็คือจะเปิดระบบให้ลูกค้าผ่อนได้เลยอันนี้ผมกดเปิดนะครับ แล้วเราก็มีตัวเลือกแผนการชำระว่าจะกี่เดือน 3 เดือน 6 เดือน 10 เดือน คลิกแก้ไขแผนการผ่อนชำระครับผม เราก็จิ้มเลยครับว่าจะกี่เดือน เช่นให้ 3 เดือน ให้ 4 เดือนอย่างนี้นะครับ หรือ 6 เดือน แล้วเราก็กดบันทึกครับผม แต่นี้ผมยังไม่กดนะครับ สมมุติเราจะเอาเรากดบันทึกครับปุ๊บ แต่เมื่อคุณกดเปิดตรงนี้จำไว้เลยนะครับว่าหมายความว่าสินค้าทั้งหมดในร้านของคุณจะสามารถผ่อนได้ทั้งหมดเลยนะครับผม
ยอดขั้นต่ำที่จะผ่อนได้ก็คือ 3,000 บาทขึ้นไปครับ จะซื้อชิ้นเดียว 3,000 บาทเลยก็ได้ หรือซื้อสินค้าหลายชิ้นจากร้านเดียวกัน เช่น เสื้อยืด 500 กางเกง 2,000 รองเท้า 1,500 แยกชิ้นแบบนี้แต่ยอดเงินเกิน 3,000 บาทแล้วก็ผ่อนได้เช่นกันครับ แต่ต้องร้านเดียวกันนะครับ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่ยังไงบ้างก็ดูได้จากตรงนี้ครับ คลิกมาตรงการเงินตรงนี้กดเปิดขึ้นมาครับ เลือกการตั้งค่าการชำระเงินครับผม แล้วก็มาตรงนี้เราจะเห็นเลยเนี่ยนะครับ การผ่อนชำระด้วยบัตรเครดิต กดตรงนี้ให้ปิดไว้นะครับ ปิดเป็นสีเทาๆไว้แบบนี้นะ แล้วลงมาตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้เลยนี่ ข้อกำหนดและเงื่อนไขการผ่อนชำระด้วยบัตรเครดิตครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับผม มันก็จะพาเรามาหน้านี้ครับ เนี่ยเขาจะมีเป็นตารางแบบนี้ให้เลยนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าแต่ละธนาคารเนี่ยคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือน 10 เดือน ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับ เราสามารถดูตารางดอกเบี้ยอย่างละเอียดได้จากตรงนี้นะครับ
แล้วดอกเบี้ยใครเป็นคนจ่าย คนจ่ายคือผู้ขายซึ่งก็คือร้านค้านี่แหละครับ เป็นคนจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคารครับ อธิบายง่ายๆนะครับ สมมุติผมขายเครื่องกรองอากาศราคา 15,000 บาท แล้วมีลูกค้ามาซื้อผมแบบผ่อน 10 เดือนเลยกับธนาคาร A สมมุติว่าดอกเบี้ยคือ 5% พอลูกค้ากดซื้อปุ๊บเราก็ได้เงินตามปกติครับ ซึ่งเมื่อหักค่าธรรมเนียมต่างๆของ TikTok แล้วเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ 13,800 บาทครับ แล้วเราซึ่งก็คือร้านค้าเนี่ยนะครับก็ต้องเสียดอกเบี้ยอีก 5% ตามเรทการผ่อนของธนาคาร A ครับ ดอกเบี้ยเมื่อกี้ผมสมมุตินะครับ คุณอย่าลืมไปดูเปรียบเทียบตารางดอกเบี้ยจริงๆที่ TikTok เขาให้ไว้นะครับ ส่วนลูกค้าหรือผู้ซื้อเขาก็ไปผ่อนต่อกับธนาคารที่เขาเลือกครับ ใครที่ขายสินค้าราคาสูงๆ ระบบผ่อนของ TikTok อันนี้จะช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นครับ
หากใครดูคลิปแล้วชอบ อยากเรียนคอร์ส Facebook TikTok Shopee สำหรับมือใหม่ แบบส่วนตัวกับผม ก็สอบถามรายละเอียดได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ